ชิด ชิดผักทั้งหมดนี่เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้อ
ชิดชิดเอ้ย ผักทั้งหมดนี่เท่าไหร่
อะอะไรนะลุงเป็นธรรม
ลุงจะซื้อผักนะชิดลุงถามว่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
ทั้งหมด25 บาทจ้ะลุง
เอ๊เรานี่ดูเม่อๆนะนี่ยังเศร้าเรื่องลูกชายที่ตายไปละสิ
จ้าลุงเป็นธรรม ก็มันเคยมาขายของอยู่ด้วยกันทุกวันนี่
เออนึกแล้วก็เศร้านะ แล้วเรื่องคดีไปถึงไหนแล้วล่ะได้ยินว่าจับตัวคนยิงได้แล้วนี่
เฮ้อ มันก็ใช่นะลุง แต่ไม่รู้ว่าลูกชายฉันน่ะมันจะตายฟรีหรือเปล่านะสิ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็ไอ้คนยิงน่ะมันก็รับสารภาพแล้วนะแต่ตำรวจนี่สิจนป่านนี้ยังไม่เรียกพยานไปสอบปากคำเลย
เออแล้วชิดไปตามเรื่องดูบ้างหรือยังล่ะ
ฉันน่ะไปตามมาตั้งหลายครั้งแล้วแต่ตำรวจก็ยังเฉยอยู่ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะลุง
แล้วลุงจะลองหาทางช่วยเหลือก็แล้วกันนะดูซิว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้าง
ขอบใจนะลุงเป็นธรรม
นี่ชิดลุงหาทางช่วยชิดได้แล้วนะ
จริงเหรอจ๊ะแล้วฉันจะต้องทำยังไงบ้างล่ะ
ลุงน่ะเอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ที่ศาลปกครองเขาบอกว่าเรื่องนี้สามารถฟ้องศาลปกครองได้นะเพราะเคยมีคนมาฟ้องด้วยเหตุนี้เหมือนกัน
เหรอจ๊ะแล้วผลเป็นยังไงบ้างล่ะ
ศาลก็ตัดสินว่าการที่ตำรวจรับเรื่องไว้แล้วแต่ไม่สอบปากคำพยานจนเวลาผ่านไปนานถือว่าเป็นเรื่องที่ตำรวจน่ะละเลยต่อหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร
งั้นฉันก็ไปฟ้องศาลปกครองได้ใช่ไหมลุงแต่ว่าท่าทางจะต้องใช้เงินเยอะละสิไอ้ฉันคงไม่มีหรอก ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลจ้างทนายอะไรเนี่ยฉันคงไม่มีปัญญาจ่ายหรอกนะ
เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะฟ้องศาลปกครองน่ะไม่ยุ่งยากเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องมีทนายก็ฟ้องได้แล้วลุงจะพาไปนะ
ขอบคุณมากๆนะจ๊ะลุงฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีที่ช่วยเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกชายฉัน
ไม่เป็นไรหรอกชิดเอ้ยคนบ้านเดียวกันก็ต้องช่วยกันชิดจะไปฟ้องเมื่อไหร่ละบอกลุงก่อนแล้วกันนะ
จ้าลุงเป็นธรรม